มันเขียวแต่มันก็ได้อยู่นะ มันไม่แดง นี่นี่นี่มันเขียวเนาะแต่มันไม่แดงอะมันแต่มันก็แก่แล้วนะ มันแข็งโป๊กเลยเนี่ย
บ่นอะไร เจ้าบ่นหยัง
บ่นพริก มันหลายโพดไหม
มันดก มันดกเกินใช่ไหม
เออ เมื่อวานน่ะตัดดูน่ะ เข้าไปบุกตรงกลางมัน คือเก็บไม่ทันตัดแม่มเลย
ทำร้ายจิตใจป้ามาก
จะแยกหน่อมันออกมันรู้จะได้ปะเนี่ย
ได้แยกได้แต่ว่า
หกต้นเลยนะเนี่ย
แยกควรควรจะแยกสักหนึ่งเดือนก่อนเอาเข้าในบ้านนะ
เออต้องต้องแยกแล้วแหละ
อืม ให้มันแตกหนอแตกอะไร
แล้วก็เดี๋ยวเอาไปปลูกในบ้าน ต้นกล้วยยังปลูกอ่ะ <laughs> คิดดู
เดี๋ยวได้ใบไปทำมันขนม
ที่จริงอะมันเป็นเหมือนมาเอาไว้เขาเรียกอะไรนะ เหมือนโชว์ใช่ไหม เป็นแบบประดับ
บาย
แต่อันเนี้ยมันใหญ่ขึ้น
ใบด่าง
ด่างแบบเนี้ยที่ไหมที่เขาบอกขายกันหรือเปล่า
จริงหรือเปล่า
เนี่ยมันด่างนะต้นเนี้ยด่างทั้งต้นเลยเกิดมาด่างเลยเห็นไหมเนี่ย
ใช่
นี่นี่นี่เกิดมาแล้วด่างเลยมีปาน
กล้วยด่าง กล้วยด่างจ้าสนใจไหมจ้า
ใช่ป่ะ เออ
เดี๋ยวส่งทางแอร์ไปให้
เดี๋ยวอันนี้ก็จะเอาเข้าบ้านมะกรูด
อืม
อันนี้ต้นแคพี่ไก่เนี่ย
อันนี้มะกรูด
Okay, honey, we'll get it done by next week sometime, okay?
See, not your plan today.
What's that?
<laughs> You go today, not your plan.
That's what he said.
You have to look after Betty.
It's not his plan, he said. I look after her, don't worry.
Well, you guys are here, so.
Yep. เอ้ยเอ้ยเอ้ยกอดหน่อยกอดหน่อยอยากได้รูปเอาอีก
กอดแล้ว กอดแล้ว กอดอีก
I need one more hug. Picture hug.
<laughs> ผัวบอกรออยู่
Yay! Love it.
<laughs>
Have a good ride.
Okay, I don't know where we're going.
ไปไปไหนยังไม่รู้เลยเพื่อนมาชวน
บอกคนรักแตงด้วย
เหมือนเหมือนอะไรรู้ไหมเหมือนต้นฟักอะต้นแฟงอะ
บอกเลยคน
นั่นบักแตงใช่ไหม พี่ไก่เอาวัดหน้าพี่ไก่ดิ นี่คือบักแตงนะ เออ เอาแขน เออเออเออเท่าแขนว่ะ
สุดยอด
แตงกวาใช่ไหม
นี่คือ แน่ใจเหรอว่าเขาเรียกว่าแตงกวาเนี่ย
เฮ้ยมันเหมือนต้นตอนแรกอะหนูเข้าใจว่ามันเป็นฟักไง เราก็เลยไม่ไปเก็บ
ฉันต้องได้แบกเลยนะเนี่ย
จนไปดูใกล้ๆ เอ้า แล้วมันแตงกวาด้วย <laughs> เท่าแขนเลยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่พอนะ อันนี้คือมะเขือ
อันนี้มะเขือ มะเขืออีกกิโลน่ะนั่นประมาณห้าโลได้ไหมเนี่ย
สิบ
จริงเหรอ
ไม่ไม่ไอไม่ใช่ห้าสิบ
โหไม่กี่ต้นได้แบบเกือบสิบโลเลย ขนมะเขือกลับบ้าน หลายร้อยเลยเนาะบอกเลย
ยอดเลย
แตงกวา ติดใจแต่แตงกวานะ
เปิดให้ป้าหน่อย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกุ้งเต้นคนลพบุรีในแคนาดานะคะ ตอนนี้นะคะ อย่างที่บอกไว้ว่าวันนี้เราจะมาบอกว่าทำไมน้ำหนักเราถึงลดไป ห้า กิโลในหนึ่งเดือนนะคะ คนข้างหลังเดี๋ยวให้ดูคนข้างหลังก่อน กำลังคนงานข้างหลัง
ทำงานอยู่จ้า
ห้องรกอยู่นะคะ ช่วงนี้ นี่ อันนี้เป็นของร้านตลาดไทย ซึ่งเราขยายร้านนะคะ เราขยายร้าน <laughs> ใช้คำว่าขยายร้าน
นี่ขยายตรงไหนแล้วเนี่ย
<laughs> ของก็เลยจะยกเยอะเยอะไปนิดนึงนะคะ ขยายตอนนี้คือสุดข้างหลังแล้วนะคะ คือไม่มีพื้นที่ไปแล้ว นอกจากนี้ก็คือจะต้องขึ้นบนบ้านแล้วนะคะ
สรุปตอนนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์พื้นที่ห้องนี้เป็นของ
ของเรา <laughs> จะรกนิดนึงเพราะว่ากำลังเคลียร์ของของเข้าใหม่ด้วยนะคะ
ก่อน
หลายกล่องเนาะ เดี๋ยวจะให้พี่ไก่มานั่งบอกด้วยว่าทำยังไงน้ำหนักถึงลดนะคะ พร้อมยังคะ พร้อมยัง
พร้อมก็ได้
<laughs> นอนเสื้อด้วย
พร้อมก็ได้วะ
นี่
นั่งเบียดกันอยู่นี่แหละ
นี่ค่ะป้าไก่ ถ้าป้าไก่ยืนขึ้นป้าไก่ยืนขึ้น ให้ป้าไก่ยืนขึ้น
สวัสดีค่ะ
ให้ป้าไก่ยืนขึ้นอ่ะให้ดูหุ่นป้าไก่ป้าไก่หมุนนิดนึง <laughs> ป้าไก่ผอมลงนะคะอ่ะหมุนหน่อยหมุน
นิดนึง
หมุนเน่ <laughs> ไม่ได้ชั่งใช่ไหม
ไม่ได้ชั่งแต่
แต่รู้สึกว่า
สองอาทิตย์ก่อนอ่ะสองกิโล
ลงใช่ปะ
ที่ลงใช่
แต่อันนี้ค่ะไม่ได้ทำจริงจังนะ เอ๊ะหลายคนแบบบอกสักทีเหอะเรื่องอยู่นั่นแหละ <laughs> โอเคจะบอกว่าทำไมน้ำหนักลง
ไม่ ทำแบบ <laughs>
เดี๋ยวให้บอกพี่ไก่ก่อนว่าทำยังไงให้น้ำหนักลง
อื ม อ่า แค่เปลี่ยนทัศนคติในการลดน้ำหนักแล้วก็
อืม ใช่
คือ ป้าไก่อะไม่ได้ซีเรียสอะไรแต่ว่าลองทำตามเขาลองทำเป็นเพื่อนเขาแต่เขาอะ
อืมลองทำลองทำ
ได้ผล เต็มที่เพราะว่าเขา
เราไม่ได้ทำร้อยเปอร์เซ็นต์นะ เราทำแค่ประมาณเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
กุ้งทำเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ป้าไก่ห้าสิบ <laughs> คือแบบเอาที่สะดวกเพราะว่าเราเราไม่ได้พร้อมอะไรมากเราเอาที่เราสะดวกเพราะว่าเรามีอะไร
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เออใช่ ง่ายๆคือก็คือการทำ
แบบเยอะๆ
ไอ เอฟ นะคะ
<coughs> เขาเรียก ไอ เอฟ เนาะ
ใช่ ก็คือการปรับเวลาทาน แล้วก็ปรับอาหารเท่านั้นเอง
อืม
ปรับอาหารคืออะไรก็คือลดลด carb ลดลดคาร์โบไฮเดรตลดแป้ง ลดน้ำตาลลง
อืม
แต่ไม่ได้ลดร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
อืม
ก็คืออันดับแรกเนี่ย เราต้องดูก่อนว่า วิธีการกินของเราในแต่ละวันเป็นยังไง
เป็นยังไง
อย่างเช่นหนูเนี่ย ตอนเช้าเราไม่ได้ทานข้าว เพราะว่าต้องไปทำงานใช่ไหม ก็จะยุ่งตั้งแต่หกโมงโมงหนึ่งสองโมงสามโมง
อืม
บางทีอ่ะข้าวเช้าไปได้ทานประมาณสิบโมงถึงเที่ยง
อืม
บางทีก็เลยเที่ยงไปเลย แล้วก็อ่ามื้อเย็นก็อยู่ประมาณห้าโมงหกโมง ซึ่งมันก็จะเข้าล็อกพอดีแต่ถ้าบางคนนะคะแบบเพิ่งเพิ่งเริ่มทำก็จะต้องแบบเริ่มจากเก้าโมงสิบโมงไปก่อน
อืม
อย่าเพิ่งไปแบบว่าไปบีบมันเยอะไปไปไปกดดันมันเยอะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อันนั้นก็เป็นเวลาเนาะ ก็คือแล้วแต่ว่าเขาบอกว่าสิบ เขาเรียกอะไรนะสิบหกแปดหรือสิบแปดหกอะไรก็แล้วแต่อันเนี้ยเราก็จะไม่เล่าให้ฟังแล้วกันเนาะ
อืม
<laughs> เอาปรับไปก่อนเพราะว่าเราก็ไม่ได้ทำขนาดนั้น อันนี้ไปแต่ว่าโอเค
อืม
อันเนี้ยเวลามันเข้ากับเราว่าเราอ่ะสามารถที่จะทำเวลานี้ได้ก็คืองดการทานไปเลยตั้งแต่เย็น หกโมงเย็นนะคะ จนถึงสิบโมงของอีกหนึ่งวัน แล้วก็จนหรือเที่ยงของอีกหนึ่งวัน
อืม
ก็นอกนั้นเราก็ทานไปเลยหกชั่วโมงแปดชั่วโมงนะคะ แล้ววิธีการทานทานอะไรบ้าง อันดับแรกเลย กุ้งตัดสลัดออก
ไอ้นี่ปกติเป็นคนผักกับผลไม้นี่ขาดไม่ได้เลย
ใช่ไหม ผลไม้ต้องอันดับหนึ่งเพราะเราเข้าใจว่าเพราะเราเข้าใจผิดว่า
อืม
ผักผลไม้ทานแล้วไม่อ้วน
โอ้แต่เชื่อไหมว่าตัดผลไม้น่ะได้ผลเกินคาด
ตัวอ้วนเลยค่ะ ใช่ไหม อาทิตย์แรกคือตัดผลไม้คือหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลย เพราะว่าลองลองก่อนโค้ชบอกว่าลองก่อน
อืมอยากรู้อ่ะ
ลองตัดแบบหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ไปเลย แล้วก็เอ้ยได้ผลน้ำหนักลงมาสองโล
อืม
สองโลเลยนะ
แปลกมาก
อาทิตย์แรกอะแล้วทีนั้นรู้สึกว่าไม่ฉันยังอยากทานผลไม้อยู่ ฉันตัดไม่ได้ อาทิตย์ที่สองก็เลย
<laughs> ลองดูหักดิบเลย
อ่าโอเคค่ะอ่า มีผลไม้เพิ่มมาบ้างก็คืออาจจะต้องทานวันเว้นวันอะไรอย่างเงี้ย แล้วหลักๆที่เราทานก็คือสมมติว่าเราทานเที่ยงเนาะสมมติ
อืม
เราก็จะทานเนื้อ ทานหมู ทานไก่ ทานไข่
เนื้อสัตว์เต็มที่
อะไรที่เป็นเนื้อสัตว์ กุ้ง หอยปูปลาได้หมดแหละ คือเราไม่กักว่าจะต้องเป็น
อืม
อะไรนะ อกไก่หรือว่าเป็นหมูที่ไม่มีมันไม่ค่ะ
อืม
คอหมูเราก็ทาน หมูสามชั้นเราก็ทาน
หมูสามชั้น
อ่าน่องไก่ไก่ย่าง
<laughs> อืม
อะไรที่ส่วนที่มันอร่อยอร่อยเราทานหมดนะคะเราทานหมด
ใช่ กินปกติเลย
แต่ว่าทานอ่ะ คือปกติเป็นคนที่ทานน้อยนะ
อืม
แต่น้ำหนักไม่ลง
เราเน้นผักเนาะ
แต่กลับกลายเป็นว่ารอบนี้เราทานมากกว่าเดิมสามเท่า
อืม ใช่
ทานมากกว่าเดิมอย่างป้าไก่เป็นคนทำอาหารป้าไก่จะรู้เลย จะต้องใส่หมูมากขึ้น แล้วแต่ว่าข้าวปกติเราจะมีข้าวประมาณทัพพีหนึ่งใช่ไหม
ใช่ อืม มันเป็นไปโดยอัตโนมัติพอเรากินหมูเยอะขึ้น
ใช่ เราค่อยๆนะ
แล้วข้าวอ่ะเราก็กินได้นิดเดียวเพราะเราอิ่มหมูแล้วไงนี่คือทริคง่ายๆเลย
อืม เป็นทริคเป็นเทคนิคในการ
อืม
ในการในการปรับการทาน แต่เราทานมากกว่าเดิมหนึ่งทานมากกว่าเดิมน้ำหนักลด
อืม อืม
แล้วก็ ความเชื่อที่เราเชื่อผิดๆในการทานผักผลไม้แล้วทำให้น้ำหนักลดผิด
อืม ผิด
สำหรับกุ้งนะผิดแต่แต่แต่ละคนอาจจะมีวิธีการทานไม่เหมือนกัน
ไม่น่าเชื่อ อืม
แต่สำหรับเราคือเราตัดไปเลย แต่ว่า
อืม
ความที่ว่าเราเมื่อเราทานเนื้อเยอะๆเนี่ยความการขับถ่ายของเรามันจะค่อนข้างลำบาก
อืม
เราก็จะต้องมีผักปนไปทุกมื้อ เช่นเราชอบทานแตงกวาเราก็ทานแต่แตงกวา
อืม <laughs>
ไม่ใช่สลัดที่เป็นสลัดแล้วมีน้ำสลัด
อืม
อันนั้นน่ะ
ผัก
ไม่ทานเลยแต่ผักเราก็ต้องไปปนกับเนื้อบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
มันก็จะทำให้เรารู้สึกแบบถ่ายง่ายขึ้นขับถ่ายทุกวัน
แล้วบอกด้วย กินสเต็กกินสเต็กมื้อเที่ยงไปกี่ หนึ่งอาทิตย์เต็มเต็ม
โอ้ช่วงนั้นน่าทานสเต็กบ่อยมาก
แล้วผักไม่หมดนะแต่ว่าต้องกินเนื้อสัตว์ที่อยู่ในนั้นนะให้หมดเพราะว่าก็คือเหมือนกับเนื้อสัตว์อ่ะมันเป็นโปรตีนที่เราต้องกินให้พอก็คือมันเท่ากับฝ่ามือหนึ่งเนาะสลัดที่เนี่ยไอ้
ใช่ เดี๋ยวนะ ป้าไก่เนี่ยเป็นคนที่ชอบทาน
นั่นที่เนี่ย
สมมติว่าป้าไก่เป็นคนชอบทานข้าวเหนียวนี่คือปัญหาของป้าไก่ชอบทานข้าวเหนียว
อืมอืม ใช่ไง
แล้วความที่ว่าข้าวเหนียวเนี่ยก็คือแป้งใช่ไหมคะอย่างกุ้งเนี่ย
อืม
ทานข้าวหนึ่งทัพพีกุ้งก็ต้องตัดออกให้เหลือครึ่งทัพพีแต่ว่าทานกับเยอะขึ้น
อืม
แต่ป้าไก่อ่ะเป็นคนทานข้าวเหนียวซึ่งข้าวเหนียวมันมากกว่ากว่ากับ
อืมมาก ไม่รู้กี่เท่า
แล้วทำยังไงถึงให้ป้าไก่ปรับได้ ก็คือ ให้แบบว่ามีข้าวเหนียวมีไก่ย่างมีหมูให้ป้าไก่กินหมูกินไก่ก่อน
อืม ใช่กินเนื้อสัตว์ก่อน
ที่จะกินกินอ่าข้าวเหนียว กินเนื้อสัตว์กินส้มตำก่อนที่จะเป็นข้าวเหนียว
อืม ใช่ ใช่
แรกๆมันก็จะรู้สึกแบบขัดๆหน่อย แต่หลังๆมาก็คือ
อืม
รู้สึกมันจะปรับไปเองเนาะค่อยๆปรับเนาะ
ใช่ใช่ ไม่ไม่รู้สึกผิดปกติอะไรแค่รู้สึกว่าเออเรากินเราก็ชอบกินอยู่แล้วไก่ย่างอย่างเงี้ยจากปกติเรากินน่องเดียวอ่ะมื้อหนึ่งอ่ะ
อืม ค่อยๆอืม กินสองน่องสามน่อง
กับข้าวเหนียว แต่ตอนเนี้ยกลายเป็นสองน่องกับแล้วก็
สองน่องข้าวเหนียวโต๊ะข้าวเหนียวลง
ใช่กับกลายเป็นว่าเรากินแล้วแล้วข้าวเหนียวอ่ะจากที่เราเคยกินก้อนเท่านี้ค่ะ
อืม
มันกินไม่หมดอ่ะมันก็กลายเป็นอย่างนั้นไปเองแต่
ใช่เพราะมันอิ่มจากเนื้อ
แต่อิ่มนานอิ่มไม่โหยไม่รู้สึกอะไรคืออิ่มนานนะคะอิ่มนานจริงๆแล้ว
ใช่ อืม
ไม่ได้อะไรเลยก็คือทำตามกุ้งอะฟังฟังกุ้งแต่
อืม แต่ก็ปรับต้องปรับในแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะ
ใช่ เราก็อยากรู้อ่ะนิดๆแต่ว่าเราทำตามยถากรรมที่เรามี
อืม
<laughs> คืออะไรที่เราทำได้อย่างเรากินข้าวอย่างเงี้ยมื้อเที่ยงอ่ะเราก็จะเน้นหนักๆหน่อยแล้วพอเราเน้นหนักมื้อเที่ยงเน้นโปรตีนเน้นอะไรตอนเย็นมันไม่รู้สึกหิวอ่ะ
<laughs> ทำตามยถากรรม แต่ก็ต้องทานนะ
แต่แต่ทานค่ะ
เพราะว่ามันจะต้องเวลาไปจนถึงเช้าของอีกวันหนึ่ง
อืม เรา
มันจะต้องทาน
เรามีภารกิจอะไรเงี้ยป้าไก่อ่ะปกติจะทานข้าวเย็นอ่ะหลังหกโมงเย็นแต่ทีเนี้ย
อือหือ
ก็เลยลองดูว่าอ่ะวันไหนที่ทำได้อ่ะกินกับกินก่อนหกโมงอย่างเงี้ยกินกับกินกับลูกอย่างเงี้ยก็คือนั่งกินไปกับเขาโปรตีนก็คือเราเน้นจากเนื้อสัตว์เราเราไม่มีเสริม
ต้องปรับ ใช่ ไม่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 เอาอกไก่นะคะมันไม่อร่อยก็ต้องเอาน่องไก่เอาสามสามชั้นซึ่งมันมีไขมันมันมีแคลอรี่
อืมเราไม่กินเราไม่ชอบ อืม หมูไร้มันแทรกเราก็ไม่กินแบบ
ไม่ได้นะคะ ไม่ได้ไม่ได้
เรา เราเน้นรสชาติเราเน้นความสุขของเรา
เราเน้นรสชาติแต่ว่าให้ทานเยอะๆทานเยอะๆเข้าไว้แล้วก็
อืม อืม
อ่า กุ้งเป็นคนที่ไม่ออกกำลังกายเลยนะช่วงนี้ประมาณสองสามปีคือไม่ออกกำลังกายเลย เพราะตอนนั้นเคยลดน้ำหนักมาครั้งหนึ่ง
อืม
อดอาหาร อดอาหารแล้วก็ออกกำลังออกกำลังกาย สุดท้ายแล้วร่างกายอ่ะมันหักโหม
มัน
พอพอเหนื่อยจากการออกกำลังกายหิวมากหิวจนรู้สึกว่าเฮ้ยฉันกินได้หน่อยเดียวอ่ะมันไม่อิ่มแล้วมันนอนไม่หลับมันมันไม่สบายตัวมัน
อืม กินแล้วก็โหย มันลดไปก็จริงแต่มันดูไม่ออก
ใช่แต่น้ำหนักอ่ะลงมาแบบ หวบเลยหวบแล้วก็ตอนนั้นตอบตอบแล้วก็แบบ
รู้สึก ตอนนั้น
คือมันดูไม่ดีอ่ะมัน
สี่กิโลไหมสี่ห้ากิโลหกหกหก
เออแต่ว่าตอบหน้านี่แบบ
อืม
ตอบลงไปเลยพี่ไก่ทักอยู่ครั้งหนึ่งบอกว่าหน้า
แต่ แต่โหยอ่ะเหมือนเหมือนคนเหมือนคนซูบอะค่ะ
ใช่มัน ส่วนคนซูบใช่
แต่เนี่ยพอเขามาทำวิธีเนี้ย ร่างกายสบายๆ
อันนี้ หน้ายังเต็มเหมือนเดิม
อืมแต่ว่า ด้วยความที่สัดส่วนเขาอ่ะเขาตัวเล็กใช่ไหมมันก็จะเห็นง่ายอืม
อืมแต่ว่าช่วงบนหนูอ่ะมันใหญ่นะ
แล้วมันกระชับนะหมายถึงมันไม่เละมันไม่เพละอ่ะ
อืม ก็จากที่ว่าแบบเคยเดี๋ยวจะให้ดูรูปค่ะอันนี้หนูจะขึ้นรูป
อืม
อ่า อันนี้คือก่อนที่จะทำ ไอ เอฟ นะคะ ก็จะมีรูปประมาณนี้ก็จะเห็นช่วงหลัง
อืม
ช่วงปีก ช่วงแขน
มีปีก
คือจะเห็นชัดมาก แต่อันนี้คือ สามสิบ วันหลัง
อืม
คือถ้าเราไม่ถ่ายรูปอะเราไม่เห็นหรอกเราจะไม่รู้สึกตัวเลยว่าน้ำหนักมันลด
เราไม่รู้
แต่ว่าเวลาเราใส่เสื้อผ้าน่ะ มันมันรู้สึกว่ามันหลวมอ่ะ มันหลวมแล้วมันรู้สึกสบายแล้วเราต้องไปเปลี่ยนไซส์เสื้อผ้าจากเอาอันเดิมมาใส่ได้แล้วอ่ะอันใหม่ที่เราใส่อยู่ยืดๆเราก็ตัดออกเพราะมันหลุดหลุดก้นอ่ะ
เออ อืม อืม
เราต้องดึงดึงเออ
<laughs>
เรารู้สึกแบบเฮ้ย
เพราะว่าปีกเราหลุดไปโดยนี่เลยอ่ะใช่
ใช่ใช่ปีกมันหลุดแล้วก็ตรงเนี้ยหลุดมันมันอ่ะถ้าให้ดูรูปอ่ะจะเห็นชัดเลยเป็นคนที่ถ่ายไว้ก่อนเพราะโค้ชบอกว่าถ่ายไว้ก่อนนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม เราก็อยากรู้ด้วยไง เราอยากรู้ว่า
ใช่ใช่
เออ เราเราลองทำวิธีนี้จริงหรือเปล่าเพราะว่ามันล้มล้างทฤษฎีหมดเลย
มันลดจริงหรือเปล่า แล้วก็ไม่ได้ชั่งน้ำหนักเลยนะ ไม่ได้ชั่งน้ำหนักเลย จนแบบลองสี่อาทิตย์แล้วมาชั่งแล้วแบบ
อืม
เฮ้ย มันได้ผลเว้ยแต่ว่าหน้ายังเหมือนเดิมหน้าไม่ตอบนะแต่ใส่เสื้อผ้าดีขึ้น
เออ แล้วก็ ไม่ซูบไม่โทรมอะค่ะเหมือน
ไม่สู้ ไม่หิวไม่โหยไม่เหนื่อย
เออแต่
ตอนนี้คือ
มันก็เป็นทฤษฎีที่เป็นไปได้
เราอ่ะจะลดน้ำหนักก่อนที่จะไปออกกำลังกายถ้าเราออกกำลังกายไปด้วยลดน้ำหนักไปด้วย
อืม
เราจะหิวแล้วเราจะกลับมากิน
ใช่ ใช่
แล้วมันก็จะจะจำกัดเวลาไม่ได้
ไม่น่าเชื่อเนาะ ไม่น่าเชื่อ
เออเราเปลี่ยนแบบทฤษฎีในหัวเราเลยอะคือเราลองมาหลายวิธีแล้วอะ
คือใน เราทำเล่นๆเพราะเรารู้สึกว่าเอ้ยลองทำเป็นเป็นเพื่อนเขาดีกว่า
ใช่ใช่
เพราะว่าเขาบอกเขาบอกว่าลองดูพี่ไก่
ลองดู
แต่เราทำตามยถากรรมอย่างที่บอกว่าเราทำได้แค่ไหนเรายัง
เออ
เฮ้ยพอไปชั่งอีกสองอาทิตย์ที่แล้ว
นี่จะคนทักพี่ไก่ว่าอะไรนะแบบ
เออ
ผอมลง
ใช่คุณพอเลยคนแรก
แต่มันมันไม่ได้ผอมแบบว่าผอมอะเพราะเราไม่ได้ตั้งใจทำขนาดนั้น
ไม่ไม่ไม่เราไม่ได้ตั้งใจแต่เรารู้สึกว่ามันลงแล้ว เราไม่รู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงเลยว่าเราโหยหรือว่าเราอะไรเลย
อืม
เราแค่รู้สึกเอ้าเสื้อตัวนี้กูใส่ได้เอ้ยถอดขอโทษที
อืมแต่แต่หลายคนบอกว่าอ้าวก็ทำได้นี่ในเมื่อคุณตัดแป้งตัดน้ำตาล
ไม่ถูก ไม่ได้ตัด
ไม่ก็ไม่ได้ตัดแบบแบบแบบลดเลยนะ แต่เราต้องค่อยๆ
อืม
เช่น เราจากข้าวหนึ่งมื้อเราเคยมีกะเพราหนึ่งจาน
อืม อืม
กับข้าวหนึ่งจาน แต่เราอ่ะ เราจะต้องต่อต่อรอบเนี้ยคือเราต้องบวกบวกกะเพรามากขึ้นอีกเท่าหนึ่งแต่เราตัดข้าวลงครึ่งหนึ่ง
อืม อืม คือมันไม่ใช่ว่าเราตั้งใจตัดนะ
มันจะต้องมีบ้างนะมันต้องค่อยๆไง
ด้วย ด้วยความที่เราเปลี่ยนวิธีการกินว่า
ใช่
อันดับแรกเราต้องกินโปรตีนให้พอแล้วมันจะเป็นไปโดยอัตโนมัติว่าพอเรากินโปรตีนเสร็จอ้าวข้าวที่เราเคยกินก้อนเท่านี้เราก็จะกินเหลือเท่านี้
กินโปรตีนก่อนกินเนื้อก่อน มันจะไม่หิวแล้วอ่ะ
แล้วขนมที่เราเคยกินเป็นอ่ะ
อืม มันจะไม่หิว
เราจะรู้สึกว่าเฮ้ย
มันไม่หิวเออมันไม่หิว
เราอิ่มแล้วอะเราอิ่มเราก็หยุดไปโดยอัตโนมัติ แล้วก็ในระหว่างมื้ออะไรเงี้ยมันไม่รู้สึกหิวเพราะว่าโปรตีนเราพอไงคะทฤษฎีเรื่องที่ว่ากินโปรตีนให้เพียงพอเนี่ยใช้ได้จริงๆแล้วโปรตีนนะ
อืม ใช้ได้
ไม่ต้องไปหาซื้อผงโปรตีนตามอะไรที่มันแพงๆเลยเราไม่มีเลยค่ะ
ไม่ต้องค่ะ
เราเน้นเนื้อสัตว์ที่เรากิน
ถ้าถ้าเรา ปกติอยู่แล้ว
เออเราชอบกินเราชอบกินคอหมูย่างอย่างเงี้ยเราก็กินคอหมู
คอหมู ย่าง
pork chop แล้วก็สเต็กแล้วก็เป็นเนื้อที่แบบส่วนติดมันติดอะไรเงี้ยเรากินปกติเลย
ใช่ใช่
ปลาแซลมอนอย่างเงี้ย มันเป็นเนื้อที่แบบมีมันอะเนาะ
อืมเพราะว่าเขาบอกว่ากินโปรตีนเข้าไปมันไม่ได้ไปสะสม
อืม
มันก็ไปผ่าน
ใช่มันเป็นโปร
มันก็จะมีแคลอรี่ มีไขมันเข้าไปบ้าง
อืม
แต่มันเป็นไขมันดีไง แล้วมันก็คือคือช่างมันเถอะอย่างน้อย
อืม
กินแล้วลด
อืม
ไม่ต้องไปคิดทฤษฎีเยอะ เอาแค่ว่ากินแล้วมันลดเออ
เนาะ เนาะอันนี้ อันนี้เราทึ่งเราก็เลยอยากมาบอกต่อไงแบบเออมันไม่น่าเป็นไปได้
ก็คือเราแค่อิ่มนั่นแหละผมก็บอกว่า ก็ไม่กินขนมหวานไหมไม่ใช่ไม่กินนะ
มันกินไม่ได้เลย
มันกินไม่ได้แล้ว <laughs> มันอิ่ม
เพราะมันไม่หิว มันไม่โหยไงแล้วแบบเมื่อก่อนอ่ะ
แต่ถ้าบางทีอ่ะ เราก็อยากกินเราก็จะอ่ะวันเนี้ย ฉันอยากกินมะม่วงกวน
เออแล้วก็บ้าง
ก็กินเลยแต่มะม่วงกวนเนี่ยอย่างว่ามันเป็นน้ำตาล
น้ำตาลที่แบบว่าสะสมอะมันไม่ใช่แบบ
ตอนเนี้ย คือช่วงที่กุ้งทำประมาณจริงจัง
เผาผลาญ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือช่วงกรกฎาคมหนึ่งถึงสามสิบเอ็ดกรกฎาคม
อืม
ตอนเนี้ยคือก็หลุดหลุดปล่อยๆบ้าง แต่น้ำหนักยังคงที่นะ
อืม
น้ำหนักเหลือห้าสิบสี่ห้าสิบห้าช่วงนี้คือปกติเลย แต่ว่า
อืม ก็คือไม่เคร่งเหมือนเมื่อก่อน
เราเราไม่ได้ปล่อยเราไม่ได้ไปปล่อยแบบว่า เอ้ยลดแล้ว แล้วเราก็จะไปกินเหมือนเดิมไม่ไม่ก็คือค่อยๆปรับแต่ว่าอ่ะอยากกินผลไม้ก็กินอะไรเงี้ย
ไม่ ความชอบกลับกลายเป็นทุกวันเนี้ย
อืม
กุ้งเป็นโดยอัตโนมัติคือ
มันอัตโนมัติ
คือ อย่างสมมุติทำกับข้าวให้เขาอ่ะเอ้ยนางต้องกินนางต้องกินเนื้อสัตว์ให้พอจากที่ป้าไก่เคยทำให้เท่านี้ป้าไก่ก็จะเพิ่มให้อ่ะ
ใส่ข้าวเออตัดข้าวออก
รู้รู้สึกวันนี้ไม่พอต้มไข่ให้อีกสองฟองคือแบบมันรู้ไปโดยอัตโนมัติแล้วนางก็จะแบบกินแบบกินอย่างนั้นอ่ะเนาะมัน
เออ ใช่
มันมันมันปรับมันปรับวิธีการกินของเราไปโดยอัตโนมัติมันไม่ใช่แบบว่ามาบัง
แล้วก็วิธีการคิดโปรตีนต่อคนที่เราจะต้อง
อืม
อ่าเขาเรียกจะต้องการในแต่ละวันอย่างกุ้งเนี่ย
อืม
ตอนกุ้งทำครั้งแรกคือหนักห้าสิบเก้า ห้าสิบเก้าเราเอาน้ำหนักเรานะคะ ไปคูณหนึ่งจุดห้า
อืม
ก็จะได้แปดสิบแปดประมาณนี้
อืม
นั่นก็คือโปรตีนที่เราจะต้องรับต่อวัน คือเราจะต้องกินให้ถึงอะแต่จริงถามว่ากุ้งถึงไหมไม่ถึง
อืม เป็นกรัมใช่ไหมแปดสิบแปด
ใช่เป็นกรัมก็คือสรุปกินไม่ถึงนะประมาณหกสิบเจ็ดสิบอะไรเงี้ยไม่งั้นก็ไม่ถึงคือ
อืมแปลกมาก อืม
ถ้าถึงคือต้องกินเยอะมากทำไมถึงไม่ถึงในเมื่อเรากินเยอะคือถ้าเราจะกินให้ครบคือเราต้องกินหมูครึ่งโลอะ แต่มันก็จริงๆมันก็ถึงนะ
ใช่ อืม
จริงๆบางทีมันแต่เรามันกินได้ทุกวันนะหมูครึ่งโลทุกวันมันกินไม่ได้
มัน อืม อ่ะ
กุ้งก็ได้นะคะกุ้งเออกุ้งปลาไก่ทุกอย่างคือถ้าหนึ่งขีดก็คือได้ยี่สิบกรัมไข่หนึ่งฟองคือหกกรัม
อืม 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 ทุกวันนี้ป้าไก่กินปลาปลานิลน่ะกินวันละตัวตัว <laughs> คือพอมันกินหมดแล้วอะข้าวมันก็ตามมาทีหลังอืม
ใช่ไหม มันมันทาหลังแค่แค่เรารู้สึกว่าอยากกินข้าวให้มันเข้าไปหยวนหยวนนิดนึงมันบางทีมันกินแต่กลับอ่ะมันก็
อืม เราชินกับการอยู่ท้องอะเนาะกินข้าวแล้วมันอยู่ท้องอะไรเงี้ย
ใช่เออแต่พอ กินข้าวไปนึงมันก็อ่ะบางอย่างก็ต้องกินแลกกันอย่างเช่นเราเป็นคนชอบข้าวโพดข้าวโพดกับข้าวคืออันเดียวกันคือแป้ง
อืม อืม อืมแล้วก็แลกกัน
เออ แล้วก็วันไหนเรากินข้าวโพดเราก็ไม่กินข้าววันไหนเรากินข้าวเราก็ไม่กินข้าวโพด
อืม แต่เราไม่ได้โหยนะคะหมายถึงมันอัตโนมัติว่าก็อิ่มแล้วอะขอ่แค่อีกนิดๆหน่อยๆใช่
ไม่ไม่ไม่ ค อยๆไงอย่างที่บอกว่า มันต้องค่อยๆทำไม่ใช่จะต้องมาวันนี้ฉันจะไม่กินอันนี้ฉันไม่กินไม่ได้ก็ค่อยๆปรับบางบางคนอย่างพี่ไก่น่ะ
อืม อืม อืม
ทำพี่ไก่บอกสองกิโลในช่วงเดือนสองเดือนใช่ไหม
เออ คือแบบ
ถ้าเป็นแต่ก่อนคือไม่มีลงมีแต่ขึ้นกับขึ้นกับขึ้น
อืมหนึ่งเดือน หนึ่งเดือนช่วงที่ตัวเองทำอะแหละเพราะว่าเราทำเป็นเพื่อนใช่ไหมแล้วก็เราเราก็มาดูเฮ้ยสองกิโลแต่แต่ก็ไม่ได้แบบรู้สึกอะไรมากแต่ทึ่งในในทฤษฎีอะ
เอาพร้อมพร้อมพร้อมกันอะไรเงี้ย อืม ในทฤษฎีที่แบบว่า
จากที่เราแบบเฮ้ย
เราเข้าใจผิดเนาะ
ทุกอย่าง
เออ
พลิกกันเลยกลับกันเลยนะแบบเออกินผักกินอะไรเยอะๆใช่มันลดจริงแต่มันได้สารอาหารไม่ครบหนึ่ง
แล้วก็ไอ้นี่ด้วยมันหิวพอกินไปแล้วมันมันเบาอ่ะมัน light อ่ะพอ
เออโหยกิน หิวบ่อยอ่ะหิวบ่อย
ใช่มันจะหุยหิวบ่อยแต่ถ้าเรากินโปรตีนเข้าไปมันหนักมันจะจะไม่ค่อยกินจุกจิก
อืม ใช่ อันอันนี้คือเรื่องจริงเลยกินโปรตีนพอเรากินจากที่เคยกินอ่าน่องเดียวอย่างเงี้ยพอเรากินสองน่องอย่างที่เราบอกกลับกลายเป็นเราไม่หิว
อืม เราอิ่ม
อิ่มนานนะคะอิ่มนานไปเลยโดยที่ลืมไปเลยอะทำทำงานก็ทำไปได้ทั้งวันเลย
จริงๆตอนที่ตอนที่โค้ชเขาบอกมาพอดีกุ้งอ่ะมีโค้ชคนหนึ่งแนะนำมา
อืม
อ่า จริงๆอ่ะรายละเอียดเขายิบย่อยมากอย่างเช่น
แต่นี่ไม่ได้ทำ
ไม่ไม่ก็คือ อ่า น้ำแบบนี้ทานได้ไหมดื่มได้ไหมอะไรยังไง
อืม
คือรายละเอียดยิบย่อยมาก แต่ไม่เราตัดทฤษฎีนั้นออกเราเอาเฉพาะ
อืม หลักๆอืม
ที่เราเข้ากับเราแล้วก็คือ adapt เข้ากับ routine ของเราได้ชีวิตประจำวันของเราอะไรต้องมันต้องต้องมาปรับในแต่ละคนอ่ะ
อืม อืม ใช่แต่ละคนมันไม่เท่ากัน
มันไม่เหมือนกันอย่างพี่ไก่แต่ก่อนเขาเป็นคนที่ทานดึก
อืม
ใช่ไหมทานดึกหลังจากที่ทำ
แล้วก็ดื่ม
ดื่มเบียร์
อืมแอลกอฮอล์อ่าอย่าสิอย่าสิ
<laughs> ตอนนี้จากดื่มเบียร์มาเป็นอะไรแล้วคะ
อืมชาเรนองที
แล้วก็ดื่มนม
อ่านมนี่ไม่ค่อยแต่ว่าจะเป็นตอนเช้าเช้าช่วงกลางวันอะไรเงี้ยแต่ว่าชาเนี่ยดื่มทุกเย็นค่ะเพราะว่าเราด้วยความที่เราดื่มกินโปรตีนเยอะแล้วอย่างที่บอกเรื่องการขับถ่าย
อืม ตอนนี้ดื่มชาทานแล้ว ขับถ่าย
เราก็เลยชาเลนองทีมันจะเป็นอะไรนะยาระบายอ่าดื่มง่ายด้วยอุ่นๆแล้วพอเรากินเข้าไปมันก็ชินแล้วทุกวันนี้แบบ
มันแค่ระบายใช่ไหมอืมอืม นี่วันนี้นะคะ ก็เลยมาแชร์ว่าเอ๊ะไหนคนถามไปทำอะไรมาไปทำอะไรมา
อืม <laughs> อืม
น้ำหนัก
อันนี้อันนี้ได้ผลผลพลอยได้แบบไม่ได้ตั้งใจเลยค่ะแต่ว่า
มันสบายจริง เราให้ลองทำคือคือถ้าพี่ไก่ได้ผลทุกคนก็ต้องได้ผล
อ่า อืม เดี๋ยวจะลองดูคือหลังจากนี้ไปก็คือเดี๋ยว
จะค่อยๆทำ
เนี่ยการการกินเนี่ยก็คือจะค่อยปรับไปเรื่อยๆแต่ตามยถากรรมแต่อาจจะเคร่งนิดนึงเพราะว่าอยากสุขภาพแข็งแรงด้วย
อืม เราเราเอาแค่หลักๆว่าโปรตีนนะแต่ไม่ใช่ว่าต้องเน้นโปรตีนกูต้องหาโปรตีนทุกวันไม่ใช่
อืม อืม แล้วมัน ที่นี่เดี๋ยวมันก็จะใกล้เข้าฤดูจำศีลของเราแล้วไงเราจะไม่ได้แบบมีกิจกรรมนอกบ้านอะไรบ่อยเนี่ยวิธีเนี้ยใช้ได้นะคะ
ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อน้ำหนักเดี๋ยวตอนนี้ของกูมันเหลือห้าสิบสี่ละ
อืม อืม
มันอยู่คงที่แล้วนะ แล้วเราก็ยังเออทานนิดหน่อยแต่ก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
ต่อไปก็จะเริ่มออกกำลังกายพอเริ่มออกกำลังกายเนี่ยเนื้อที่มันออกเนี้ยมันก็จะกระชับแล้วนะ
firm อื
แต่ก็รอไปก่อนเดี๋ยวดูว่าช่วงจำศีลช่วงหิมะตกที่ฤดูหนาวจะเป็นยังไง
ม ให้ ให้ให้นางมีเวลาหายใจทางจมูกก่อน
<laughs> ทุกวันนี้
ทุกวันนี้หายใจทางผิวหนัง
ผิวหนังแล้วนะคะ ของก็เข้าร้านตลอดทุกวันนี้แค่แบบ วันนั้นลูกค้าถามทำไมไม่ค่อยเห็นโพสต์ในในในเพจ ก็ไม่มีเวลาค่ะ แต่ถามว่าส่งของทุกวันไหมส่งของทุกวันแล้วแบบแต่ก่อนอะแรกๆเราก็จะมีเวลาอะช่วงส่งของแพ็คของเราก็จะถ่ายรูปถ่ายรูปแล้วก็โพสต์บ้าง
อืม อืม
ช่วงนี้อย่าว่าไม่มีเวลา
ไม่มีแค่แค่เวลาเก็บ
ก็ถ่ายรูปมาโพสต์เนี่ยไม่มีแล้ว แต่ว่าไปส่งของส่งทุกวันวันละสองรอบนะคะ
อืม คือแค่เวลาเก็บอะเราก็ยังเราเราก็ยังต้องแบ่งเวลาอะไรกันมากๆเลยอะค่ะแต่ว่าเรามีความสุข
เราแพ็ครีบมากเลยนะ เรามีความสุข
อืมเรามีความสุขที่เราได้ยุ่งได้ท
เดี๋ยวเราจะไปออกบูธกันนะ เดี๋ยวจะให้เดี๋ยวทุกคนรอชมแล้วกันว่าบรรยากาศที่บูธที่เราจะไปออกเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ
ำเย่ นี่เป็นครั้งแรก
ลักษณะอารมณ์เหมือนแบบตลาดนัดงานวัดอะไรอย่างงี้ไหม
อ่า ใช่มันเหมือน
เหมือนงานฤดูหนาวอะไรอย่างงี้ไหม
เหมือนอ่าถ้าเปรียบเทียบบ้านเราก็เป็นงานวัดอะค่ะแล้วเราแล้วเราไปตั้งบูธขายอะไรเงี้ยเคยดูมันตื่นเต้นนะเพราะว่าเราจะเป็นร้านไทยคนเดียว
งานวัดงานฤดูหนาวอะไรเงี้ย เออ จริงๆอ่ะเราอยาก เราอยากคุยเราอยากคุยกับฝรั่งโดยที่เราเอาของไทยของเราไปเผยแพร่อะไรเงี้ย
อืม เราไม่ได้ยอดขายเรื่องเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเราไม่คาดหวังเราแค่แบบอยากจะโชว์
อยากจะเผยแพร่ของเรา
อ่าอยากจะเผยแพร่สิ่งที่เรามีแล้วก็ของของใช้อะไรของที่เป็นไทยๆของเราอะค่ะ
นี่เห็นไหมมีอย่างนี้ด้วย อันนี้เอามาอย่างเห็นปะ
นั่นนั่นนั่น อืมเห็นไหม
ซึ่งอะไรอย่างเงี้ยฝรั่งเขาจะชอบเอาไปทำเป็นแบบของอะไรนะ
อืม
ของที่ระลึกหรือว่าแจกเป็นของขวัญของใช้อะไรเงี้ย
ของใช้เลย พวกฮิปปี้เขาเรียกฮิปปี้อะไรพวกเนี้ยเยอะ
อืม เนี่ยมีเยอะเลย แล้วเราก็เป็นคนชอบดูดิ
อืม
อันเนี้ยมาใหม่ไม่ไม่ได้ลงเอาลงเพจเลยนะ
คือนี่ไอ้นี่อะไรนะกระเป๋าทุกวันเนี้ย
อ่ะมีอยู่
เข้าไปธนาคารนะคะ เขาพายกระเป๋าอย่างเงี้ยค่ะ
กระเป๋าย่าม
ย่ามไทยอะค่ะ คือ
มันรู้สึกชอบไงเออเราเรารู้สึกว่ามันชอบมันไม่เหมือนใคร
มันปลอดภัย ปลอดภัยด้วยนะ อืม
แล้วเรารู้สึกแบบ
เราภูมิใจจังเลยเนาะ
มันไม่เหมือนใครอ่ะเออภูมิใจ
อืมนางแบบ เออเนาะมันอยู่ที่ไม้แขวนนะคะ <laughs> มันอยู่ที่ไม้แขวน
จะจะน้อยมาก จะน้อยมากที่ใครจะเห็นเราถือแบรนด์เนม ถ้าเราไม่ได้ออกงานกับสามี
ไม่มี เอ่อ
เราก็ต้องไว้หน้าเขานิดนึง
บ้านเดี๋ยวนะคะ บ้านนี้เป็นพวกประเภทแบบมีทุกอย่างที่เป็นแบรนด์เนมมีอะไร แต่ว่าซื้อมาแล้วเอามาคุมไว้ค่ะ
เอามาคุมไว้ใช่ไหม
ไม่มีไม่เอามาใช้ทั้งผัวทั้งเมียไปไหน
โอเคโอเคนะคะ คลิปนี้นะคะ
อ๋อ
ขอลาไปก่อนนะคะ
เดี๋ยวจะเยอะใช่ไหม หลังบ้านเยอะ
วันนี้นะคะ เราก็เลยจะ นี่ไง มา เขาเรียกอะไรนะมา
อืม
มาแชร์ ให้ทุกคนได้ดูอืม
ลองดูเนาะเผื่อเป็นประโยชน์ไม่เสียหายนะคะ
ลองดูก่อน ลองดูก่อน
ไม่เสียหายเนี่ย
ลองดูค่ะ
ทำเล่นๆยังได้ผลเลย
พี่ไก่ทำได้กุ้งทำได้
ใช่
ทุกคนทำได้ค่ะ
ใช
วันนี้นะคะ
่
ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะ